กายเยนะวาจายาวเจตสวาพุทเทกจายาวเจตสวาสังธัมเมกุกมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคานหันตุอันจยันตังการันตะเลสังวาริตุงวะธัมเมกายเยนะวาจายาวเจตสวาสังเคกุกมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคานหันตุอันจยันตังการันตะเลสังวาริตุงวะสังเค ตังภะคะวะโตอะระหะโตสัมอันได้เฝ้ารักษาทั่วโลกและโลกาในวัดว่าและในศาสนาในภูผาและห้องห้วยในอาถวยและเหวเขาทุกแถวเขาและเดี่ยวตั้งทุกตาน้ำและวังป่าในศาลาและกรุงเขตในประเทศเขตอาณาในภูผาและต้นไม้ในที่ไกลและที่ไกลทางภายในและภายนอกทางขอบเขตจักรวาลมีทุกที่และวิหารในวิมานและพระมีแต่ใสใสศรัทธาประเสริฐเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานในการที่ผู้ขาจายบายศรีสู่ขวัญพระคุณเจ้าในวันนี้ก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาขอพาเทินสีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอดิเรกเตโสมโหระเลิกอถึกถาอาตุลคุณบหนเตโสชยมังคลังสยม สมคลัง อุตตมโสอุตตมโยอุตตมดิถีอุตตมนาทีมหาสกีพิราชด้วยอำนาจอันลือสาอันผู้คาทั้งหลายหมายมาคมเกษาให้ได้อยู่ในเพศสมณคุณเป็นดังบุญไข่ขอบมากาโมวันทายาติกามาหมูมาหมอยู่วันทาทั้งอุบาสกอุบาสิกาโยคันโตภาคันโศกนำมาแปงนำมาแยงลิงต่อลูกหลานพ่อบวชเป็นสงฆ์ทวนทุกองค์งามสะอาดผิวผุดผาดผ่องใสสีถือศีลหนีครบบ่ขาดเป็นนักปราชญ์และอาจารย์เป็นสมภารน้อยนอผู้สุขต่อพระคัมภีร์เป็นผู้มีบุญมากศีลไหลหลากตามทำนองถือตามขอขัดเข่งขอให้เก่งทางธรรมจงมาจดจำไปเป็นโยชน์ไปตลอดพรรษาดังคงคาไหลลังให้ได้นั่งเทศนามีปัญญาล้ำเลิศแสนประเสริฐละลายอธิบายพระธรรมนำโชคทางทางโลกและทางธรรมจงนำคำพระเจ้าเป็นนองเงาอิ ปัญญาทรงพรรษายาสวยเฮาส่งสวงพระแก่ผู้เฒ่า
อะไรเข้ามาอะไรเข้ามา
ตอนนี้คนหลาย.